สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุบองสุบอน ตอนนี้เฮากำลังไปเฮือนป้าเม้าเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ จักสิได้หยังให้เพิ่นแหละ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้เป็นทางบ้านนามุงเนาะพี่น้อง เป็นถนนหนทางบ้านนามุง
ใช่
ดินทรายก็หลาย
แบบที่แบบพี่น้องเอ้ย มันจะฮอดวัดฮอดแล้วเนาะ
ต้นตาลหลายเนาะ ทางเข้านี่สวยงามอีหลี ต้นตาลหลายหลาย ต้นตาลนั่นบัดกินน่ะ หมากใหญ่แท้ๆ ได้นี่นะ โห เต็มวัดเลยต้นตาล เอ้า มาฮอดเฮือนป้าเม้าวัดบ่อยู่บ่นี่
ป้าเม้าบ่อยู่บ่ ฮะ
ปิดประตูเรียบเลย อันนี้ก็ฮอดบ้านนาโมงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ป้าเม้าเพิ่นบ่อยู่
บ่ ป้าเม้าบ่อยู่ จักไปไสป้าเม้า แต่ว่าเพิ่นไปหลิ้นมาจัก
ถอกลงเบิดโลด
โอ้ย พี่น้อง หมากกะทันสุกพี่น้อง หมากกะทัน แซ่บแท้ๆ ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ส้มไปได้พี่น้อง พอดีกินพี่น้อง หมากกะทันธรรมชาติพี่น้อง บ่แม่นว่าหมากกะทันใหญ่หวานๆ ได้พี่น้อง หมากกะทันเปรี้ยวพี่น้อง ทันส้มแต่ว่าส้มบ่แฮงดอกพี่น้อง
เอา
เห็นแล้วน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง รอบสองเนาะ มากินหมากกะทันนำกันพี่น้อง อันนี้ก็แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
แม่เฒ่าเพิ่นก็
มาหลิ้นเฮือนป้าเม้า มาเอาบักทันมาสู่ป้าเม้ากินพี่น้อง
หมากกะทันบ้านสาวสนีบ่อึดพี่น้องเอ้ย หลาย
หลายอยู่พี่น้อง ต้นหนึ่งแหละ
ต้นเดียวพี่น้อง
แซ่บงามแท้ๆ หมากกะทันก็ได้
แม่น
จะไป
ป้าเม้ายังบ่จุใจ ป้าเม้ายังบ่จุใจ เสียวแจ่วปลาแดก
หมากทันน่ะ งามแท้ๆ ส่ำสิกินเลยป้าเม้าเอ้ย
ไม่ มันเห็นหมากทันเนาะ เห็นหมากทันใหญ่ มันบ่ได้กินได้ ป้าเม้าบ่ได้ออกทุ่ง
แม่นแหละ หมากทันบางต้นนั้นส้มมะลิได้ บ่ได้เป็นตากิน อันนี้แซ่บ ไผก็ว่าแซ่บ
ต้นไหนเฮ้ย
ต้นในข้างอันเฮือนหั่นเด้ นั่นมันข้างไฮ่นาน่ะ
เออ ไฮ่นาโตน่ะบ่
แม่น
บ่แม่นบ่ต้นใน
ข้างเถียงอันเอื้อโลเด้
อ้าว สาวสุยหน้าใหญ่สาวสุยหน้าใหญ่มากพี่น้องอยู่ค่ะ สาวสุยหน้าใหญ่มากเลยพี่น้อง ตื่นเต้นได้หน้าใหญ่มาก
ตื่นเต้นมาสิ
ตื่นเต้น
ประมาณว่าสาวสนีก็ยังบ่พอพี่น้องเพิ่นเอารถของเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย รสเด็ดๆของเพิ่นที่เพิ่นมักเนาะ
แม่น
เห็นแล้วน้ำลายสิไหลเลยพี่น้อง
แน่นอนเลยนี่ปลาแดกหอมนี่
ใส่ปลาแดก
ใส่ลงไปอันนี้ปลาแดกสุกเลยเด้อพี่น้อง
ปลาแดกสุก
ป้าเม้าปลาแดกอนามัยนะคะต้มเสร็จแล้วค่ะ นี่เบิ่ง สาวชะนีป่าเพิ่นเฮ็ดแจ่วแล้วป้าเม้าอันอยากให้ได้กินเบิดซอง
กินเตะดังเลยป้าเม้า กินปลาแดกจ้ะนั่น เพิ่นจับกล้องกันน้ำลายแตกคือกัน อุ้ยน้ำลายไหลเลย
นี่ เอ้ย คักเลย ให้มันมีสองอย่างเนาะ เอากะปิลงจักหน่อยจะว่าคักเนาะ
แม่นนั่นแหละ
เพิ่มกะปิอีกนิดนึง
ป้าเม้าจัดหนักเลยพี่น้อง อย่าเฮ็ดให้น้ำลายไหลเลยป้าเม้าเอ้ย น้ำลายสิไหลแล้วป้าเม้า
น้ำลายแหละ ไปดิออกไปกิน
ไปพี่น้อง
เหตุการณ์พี่น้อง
เหตุการณ์
แล้วพี่น้องเอ้ย น้ำป้าเม้าหามาให้เนาะตำล่มกุ่นแล้ว กินถาป้าเม้า
ใช่ดอกน้ำลง
เพราะว่าเอาบักทันมา
แจ่วก็มีสองแจ่วพี่น้อง
มีแจ่วปลาแดกแล้วก็แจ่วเกลือพี่น้อง
แม่น
แล้วแต่ว่าใครอยากกินเนาะปลาแดกกับเกลือ
เลือกกินได้เลยว่ะ
แซ่บแซ่บนะ
แซ่บบ่แม่ค่ะ
โลปลาแดกแซ่บแซ่บ
เนาะ
ปลาแดกเพิ่นพิเศษเพิ่นได้เพิ่นต้มข้างในได้ปลาแดกน่ะได้บ่ได้แม่นปลาแดกดิบได้น่ะ
ปลาแดกอนามัยคักแน่
ปลาแดกอนามัย
บ่กินปลาแดกดิบ
แม่น
แม่นแม่น
เออไม่เท่าอันเอาเกลือ
เฮ้ยตัวถ่ายดิเฮ้ย
ไม่เท่า
มามา
สองโตเลยไม่เท่า
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านที่เขามาส้มขีบซ่องไผนี่
ชะนีป่า
ชะนีป่าพี่น้อง ไผบ่เอิ้นก็สิกินพี่น้อง
มามามา ร้านสาวพี่น้อง
ได้ มันอยากกินหยวมบ่
สาวสุย
มันใส่ใหญ่
พี่น้องเอ้ย ปัจจุบัน เป็นไอ้น้องกันมาเข่งไปคือบ่เห็นเอาหายสนีปัจจุบันบ่แม่นได้พี่น้อง นับมามันขู่กันแล้วเพิ่นมาเจอสนีก่อนพี่น้อง
ชะนีค่ะมาแต่เช้า
เขามาแต่เช้ามื้อหนาพี่น้อง
ล้างล้าง ล้าง มากินหมากกระทันครับค่ะ อะไรเด้ เออ
เอาเฮ้ยมานั่งเฮ้ย
สำบายดีอีกรอบนะคะ
บ่ใจบ่มากินบ่จ้า
มากินหมากกระทันน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
แล้วเลย
มาเมนู
แล้วเลยเด้
แม่น
ลุยเลยเด้อสะออนปานนี่
เขาจักดอยฮะ
แซ่บแล้วพี่น้อง
เธอบวกเอาออกเนาะ เอามาทั้งบวก
น่ะ
แก้วตัวได้แสบป่ะ
เอาไปสบายดีพี่น้อง
ปลาแดกอะแซ่บ
กินต่อพี่น้องครับ อ๋อบางท่าน
ป้าเธอป้าเมาเห็ดแล้วพี่น้อง
แซ่บ
ความแซ่บความนัว
ความแซ่บความนัวจากป้าเมาเลยพี่น้อง
ป้าเมาแซ่บอยู่บ่
แซ่บเด้อเฮ้ย
เอ้ย
ก็บางท่านอยู่ในใจนี่เฮ้ย
เนี่ยเพราะว่าเจ้าว่า
ในขางเหล้าอันนี้ขางเหล้าใหม่
ภาษาโบราณเขาเอิ้นว่าผีบ่เคยพ่อเขาสากประมาณนั้นแหละ
ใหญ่ขนาดเนาะ
ป้าเมานะเว้าไปพี่น้อง
วันนัวหัวหมวนพี่น้องเอ้ย
อ้าวคนบ่ได้
กันบ่ว่ากับบ่ได้หัวบ่ได้ตกครัวกับบ่ได้เปียกเลยพี่น้อง
มา หาเปิ้นยามใดบ่เคยว่าสิบ่ได้ยิ้มในหัวพี่น้องเอ้ยในหัวคู่รอบ
แม่น
บ่
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเป็นคนตลก
มีเงาเนาะบ่มีเงา
หัวจนแขวแหงแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น อืม
เดี๋ยวแห้งแล้วคันมีหมากว่า
คนตลกอยู่ไสก็ม่วนเนาะ
คือผักเป็นเนาะเฮ้ย
คนมักม่วนว่าซั่นซะ
นัวมันคักเนาะ
ผักนี้
คักก็ยัง
ต้นเดียวนะบรรณาการ
ทำพ่อตัวจึงอยากเอามาให้เองกินมันผัก
มันแซ่บ
ก็มันแซ่บคันสมๆพระสิเอามาให้ป้าเมากินเนาะ
มันก็เป็นก่อนหมู่ไง
ความสมน่ะพอดีแล้วบ่ได้สมแฮง
ตู้เอาไปให้บอบอยแน่บ่
แล้วนะ
ให้บอบอยแน่
จะไปเจอกันญี่ปุ่นมาโผล่กันอยู่นี่
สองรอบพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มันเจ้าแพงบอยข้าว
เจอกันสองรอบ
สำนัดกันเลยเนาะเหมือน
อยู่ สิเอิ้นมากิน
สำนัดกันเลยกับสาวซุยนะพี่น้อง
บ่แม่นหลักนัดกันบ่
นิดนึง
ฮะสองคนนี่
<laughs>
เนาะพี่น้องบ่แม่นฮักเจ๊กกูกะสิไปบัดนี้ก็สิไปนัดกันบ่จัก
บ่ได้นัดได้อพี่น้องเอ้ยต่างคนต่างมา
แนวหน้าบ่
พ่อพี่น้อง
แม่น
มาปอกันครับพี่น้อง
บังเอิญมันมาพ้อกันพี่น้องเอ้ย
บังเอิญพี่น้อง
บังเอิญพี่น้อง
ความบังเอิญนี่เกิดขึ้นได้ตลอด
แม่น
<laughs>
มือใบมะกอกก็เลยดำเลย
บ่ได้บ้านมือดำ
ไปเก็บมะกอกอยู่หน้าผมว่าน่ะ
คนดำ
ตำมะกอกใบมะกอกมือก่อน
อืม
อ๋อ
บ่ทันล้างมังนาวมันเลยยังดำอยู่ จังไหนอัน
พอแล้วเนี่ย
พี่น้องกินน้ำกันนี่สิว่าป้าเมาคือชกกระโปงแท้มือดำปื้อๆ แท้มือใบมะกอกพี่น้องมันดำ
จักมือประมาณจักมือซาซุยพี่น้องผู้เล็บเกรดเอโลด
แม่นเนาะ
จกขี้ต้มมาล้วนๆ
ยังใส่ชุดนอนอยู่ได้ผู้นี้นะ ใส่ชุดนอนอยู่
แสดงว่ายังบ่ได้อาบน้ำใส่หน้า
คืน ยังคืนมากก็ยังบ่ทันอันน่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่แม่น้องอาเต้เพิ่นหาลูกไปนอนห้องหมอเป็นหมู่เพิ่นลงไปยาม
อืม
ก็เลยต้องใส่ชุดนอน
อืม
แต่ยังบ่ทันถ่ายเลย
ทั้งคืนมาบางกี้นี่ขึ้นมาแล้วก็มาแบ่งพูดมาเข่งนี่กับเขามาเนี่ย
อืม
ลงไปนอนยามน้ำเบิดคืนเมื่อคืนนี่เป็นพยาบาลพี่น้องพยาบาลพิเศษ
หากมีคนเจ็บมาอยู่เลย
ลูกอเมปอดขึ้นแห้งมาต้องเถื่อซ้ำเถื่อ
ปีใส่เฮ้ย ของแก่เนี่ย
อืม
อืม
ถ้วยแจ่วป้าเม้านะ คุยจนว่าปากเวอปากเวิด
มันแซ่บได้เฮ้ย
โอ้ป้าเม้าเอามือลงงมเลยพี่น้อง
โตอัน
บ่ป่า ทางเสร็จนี้ฉันยังไปได้อยู่
ได้
ไปกับพี่น้องลาพี่แล้วน้อง
เป็นผ้าพี่น้อง
สาวสุยไปแล้วพี่น้องเพิ่นมีเวียกไปต่อ
จนดีใจ
แม่
ดีใจเบิ่นแห้งเฮ้ย
ไป
แล้วบ่ให้แต่มาเข่ง
ตามมันบักใหญ่บ่มันเข่งมันหลายเติบ
ตะกี้มาเข่งเต็มได้ไหมเฒ่า จ้างสิหาลังเฮือน
อืม
กุละจุกกุละจุกมา
บ่บอยก็ว่าอยู่ นึกว่าจะเอาบักซ้ำมาให้ เอาถุงน้อยๆมาให้
ได้ท้องใหญ่กูโมเขาบอยอย่างเฮือนเพิ่นหลายคน
ไปจะให้สลังมากินเด้ทำไมมันบ่ยาก
มาเด้อขอบใจหลายๆเด้อคนนี้
โดย
ไปแล้วเพิ่นไปเวียกเพิ่น
ก็เห็นเท่าหลังกินแห่งสิค่ะ
เรากินคักบ่
กินคักแล้วกินสมกินเนี่ยตำมะฮุงสุดทั้งน้ำทั้งหยังอุ้ย มื้อน่ะตำจุดปูนมา ไปยังไงทะ ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ ยายจะไปกินเบิดปากลาย
กินแต่คน
สองคน กำลังนี้ ย่อมานั่นนี่แหละ มากินอุ้ย พอใจไอ้กับมาถ่ายเอาไอ้กับผัดบ่สบายลูกบ่ขึ้น ว่าไงกับบ่สบายล่ะ
เป็นไข้บ่
เป็นไดเศร้าแล้วบ่
เท่าแล้วมันหังยังซื้อซื้อลึงนะ
อืม
ยังนักวัดเนาะแต่เอื้อยก็ยัง
ก็แม่น
ชึงลึงคือกัน เห็นบ่ลูก
อากาศเปลี่ยนเนาะ
หนาว
อากาศหนาวอากาศ
บางคนกินกลืนทางในได้หมากกระทัน
<laughs> คือทางในปันมาขอว่าติ
เอากินบ่ได้มันเปิด
แม่นนั่นแล้ว
มาข้อยังยากได้เฮาน่ะ ใบกิน
โอ้ยมาข้อเนี่ยเอาลงฮอดภาพหา
<laughs>
เอาลงภาพหาเลยแหละตักแต่บวงเนี่ยหามันสิก้อยลงเงินเทื่อละลูกบ่จ้า
<laughs> ไล่ลืดๆแล้วว่าติ
เอาลงภาพหา
แมวป้าเม้าพี่น้อง แมวน้อยเพิ่น อยู่กับแมวนี่แหละ
ข้าเจ้าสิขอไปเลี้ยงสิเอาให้ข้าเจ้าอยู่ เอื้อย
คนโสดว่าติ
เอื้อยอยู่บ้านดง
นี่เรา
อยากได้เราอะเราแพงแมว
กินเถอะ ไป
แล้วลัง
ลูกเราก็ใหญ่ไวเนาะ
เขาเบิกหน้าให้ เบิกให้เบิกหน้าเลยไปอยู่เพื่อนไปออกไปเบิก มันมีเงินเองก็จะเบิกคือกันแหละนา มาหางยากน้ำตงอหมอเอ้ย
ก็แม่นน่ะ
ให้หน้าน่ะสมัครไก่ห้ำลิง
แม่
อะปะเอ๊ะเป๊ะมันได้สิได้เขาได้น้ำ
แม่
น้ำมา
แล้วก็น้ำมาก็มีแต่หญ้า
น้ำมาน้อยเดียว
คือกันคือกันหน้าน่ะมีแต่หญ้าให้หน้าเอาปอกไอ้แปก
มาน้อย น้ำก็บ่อยู่
หัวปอกไอ้แปกอยู่เขา
เฮ็ดคือกัน
หน้าเฮ็ดหลายซื่อเฮ็ดหลายแต่บ่ได้เขา
เออให้ไล่บ่ได้เขา
แม่น
ถ้าห้ามเบิกให้ใหญ่ๆมันเป็นหน้าเฮือนเขาได้บัด
แม่น
เห็นบอกคือหน้าพี่น้องบ้านอำเภอชนุมานน่ะ
แม่น
แม่น
เป็นอ่างเป็นอ่าง
เป็นตาสะออน
มันแล้ว
ข้าวเพิ่นบัดได้หลายนั่นน่ะ
เขาพี่น้องทั้งไทยน่ะเห็ดน้อยเดียวก็ได้หลาย เจ้ายังเห็ด บักได้หลายเด้เขาน้อยเดียวโอ้ย
ค่าคันนา
บ่สมเหือแห้งเฮาเนาะ
ก็แล่น
เป่าว่างทางคันนา
แม่น
หลายให้หักหลายคันนา
ลงทุนเหือแห้งบ่สมฮอดเหือแห้ง
ทั้งมันบ่อยู่น้ำทำหน้าป่าเอ้ย
แม่น
ให้ใหญ่ไปอยู่น้ำมันก็งามแหละ
แม่น จักนาทีแล้วเลย มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้าพี่น้อง
เลยยันพญาตเว้าเด้
ยันป้าเมา
ยันป้าเมาญาติเว้า
พี่น้อง